อ่ะสวัสดีครับอ่ะนะครับเจ้าของช่อง ART SOONTEEN นะครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงการที่ทำตัว ของ อ่า เอ็ม อาร์ สิบแปด นะฮะหรือว่าพวก x air ด้วยก็ได้นะครับ ให้มันเป็นนะฮะ Wi-Fi Client นะครับ Wi-Fi Client ก็คือลูกข่ายนะฮะก็เหมือนแบบเราเอามือถือเข้าไปต่อระบบในบ้านของเรานะครับ ที่เป็นเป็น Wi-Fi หมดแล้วนะฮะถ้าเราไม่ได้เอาไปใช้ข้างนอกบ้านนะครับ ซึ่งที่มันจะต้องมีเราเตอร์แยกเพื่อที่เราจะเอาไปคุมต่อนะฮะเราก็ ทำโดยการ อย่างแรกเหมือนวิธีแรกที่เคยบอกไปนะครับ ก็คือ ต่อคอมให้ได้ก่อน อย่างแรกต่อคอมให้ได้ หรือว่าคุณจะทำให้มันเป็นเราเตอร์ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยมาเซตอีกทีนะ โอเคไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันนี้คือต่อมาเรียบร้อยแล้วใช่ปะอันนี้คือเราต่อแบบ ต่อกับอันนี้ได้แล้วคือคุมได้แล้วเหมือนตอนที่แล้วที่เราสอน Connect นะครับ ซึ่งคุณอาจจะ Connect มันจากการที่ให้มันเป็น Access Point ก็ได้ ยังไงก็ได้ให้มันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วพอเข้าไปได้แล้วเนี่ยคุณก็มาที่ Set Up นะฮะ Set Up แล้วคุณมาที่ ดับเบิลยู แลน นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะง่ายตรงนี้ก็คือ พอนั่นปุ๊บคุณก็เซตไปว่าระบบบ้านคุณ ใช้รหัสความปลอดภัยแบบไหน ส่วนมากก็จะเป็นหลังๆก็เป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง นั่นแหละ แล้วก็ใส่ชื่อ ชื่อที่บ้านคุณน่ะว่าเป็นชื่ออะไรชื่อ Wi-Fi นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยอันก็จะมี เยอะแยะมากมายที่ทำออกมานะครับ ก็คือเออก็เป็นส้นตีนนั่นแหละนะฮะ แล้วคุณก็ใส่รหัสลงไปนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เป็น ดี เอช ซี พี ได้เลย ให้มันแจกรหัส นะฮะ รับรหัสปกติไม่ต้องเป็น static ไม่ต้องไป fix ไม่ต้องไป fix มัน ไม่ต้องดัดจริตนะฮะ ก็นั่นแหละ เพราะเดี๋ยวมันก็ connect กันต่อปกตินะครับ ซึ่งเนี่ยปุ๊บใช่ไหม แล้วเราก็ โอเคได้เลยนะ ก็เรียบร้อย เซตตรงนี้เรียบร้อยนะ ทุกคนเข้าใจนะ เซตตรงนี้ให้มันถูกนะ อันนี้บอกเลยว่าให้มันถูกเด้อ อ่ะ พอถูกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวลองต่อกันว่าจะต่อได้ไหม อันนี้เราถอดสายแลนออกแล้วนะ อ่า ตัวเนี้ยมันก็จะ disconnect ของมันไปเนาะ เออ แล้วก็ไปต่อไปที่ Wi-Fi Client นะครับ ให้มันไปเป็นลูกข่ายชวีบอ่ะ ลองดูว่ามันจะติดไหมนะ เพราะฉันก็ไม่ทราบว่ามันจะติดหรือเปล่า แต่จริงๆทำแบบนี้ใส่ให้ถูก ใส่ทุกตัวให้ถูก เดี๋ยวมันก่อกันเอง อ่ะ นี่ติดแล้วเห็นไหม พอติดแล้วขึ้น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสามห้า ซึ่งตอนแรกที่ไม่ได้ใช้ให้มันเป็นลูกข่ายจะเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ เนาะ อ่ะ อันนี้จะตรวจสอบว่าใช้ได้จริงไหม ฉันก็จะเทสใหม่ ถ้าใหม่แล้วตรงนี้วิ่งก็แบบ
ฮัลโหล one two อ่ะฮะ เสียงเข้านะครับ แปลว่าอันนี้คือถอดสายแลนออกมาแล้วนะ วิธีนี้คือถอดสายแลนออกมาแล้วนะ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อในบ้าน ถ้าอยู่แบบว่าไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้จะอะไรมากมาย คุณก็เอามาเชื่อมต่อในบ้านก็สบายๆนะครับ ก็ใช้ได้เลย อันนี้คือวิธีหนึ่งที่ อ่าอีกหนึ่งโหมดสำหรับ Midas เอ็ม อาร์ สิบแปด หรือ x air
อ่ะและเดี๋ยวมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ดูว่ามันจะ ทำยังไง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าดูเฉยๆก็ได้ไลค์เลยอะไรไม่ต้องกับ ART SOONTEEN นะครับ วันนี้ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ